ไปดูตลาดขายผัก ฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็มาขายฝั่งนี้เหรอคะ ฝั่งลาวนะคะ มีตลาดลาวกับตลาดไทย เดี๋ยวพาไปเดินถึงแล้วนะคะ FC นี่ถึงแล้วค่ะ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ริมโขง ใกล้ๆลานพญานาคอ่ะ เวลาเขามี บุญออกพรรษาหรืออะไรเงี้ยเขาจะจุดเขาจะมีบั้งไฟพญานาค อยู่อำเภอนี้นะคะ เขาจะดูบั้งไฟพญานาคอยู่ที่นี่นะคะ แม่น้ำโขงก็จะมีที่นั่ง แล้วก็จะมีถ้ำลอดวัดใหม่อ่ะ จะมีพญานาคละไอ้ลานพญานาคแล้วก็จะมีถ้ำ นี่นะคะ ก็พาโอ้คุณยายได้เยอะจังเลย โอ้มีอาหารฝั่งลาวมาขายฝั่งไทยด้วยนะคะ FC นี่ คุณยายก็เก่งเก่งนะอายุตั้ง74 ปีแล้วก็ยังขี่สามล้อขายผักได้นะคะ FC นี่นะคะ โอ้ เขาจะมีเฉพาะวันเสาร์ ยาวนู่นลานพญานาคนะคะ FC เดี๋ยวยายจะพาไปลานพญานาค อยู่ใกล้ๆลานพญานาคมีเพลงเดี๋ยวยายปิดเสียงเพลงก่อนนะ มีมะขามหวานด้วย FC นู่นเต็มถังเลย เดี๋ยวยายจะซื้อมะขามหวาน โอ้ของกินเยอะมาก ลาว โล10 ขีด คุณยายบอกว่าซื้อให้หน่อยกิโล10 ขีด เขาขายอยู่ตรงลานพญานาคเลยนะคะ FC นี่อยู่ตรงลานพญานาคเลยนะคะโอ้โหหมูมาเป็นตัวเลยนะคะ โอ้ไอชุด ชุดที่เขาใส่ เหมือนซานตาคลอสเลย เพลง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  มันมีเพลงยายก็เลยปิดเสียงมะขามหวาน กิโลละ 85 บาทเหรอ
ชิมได้จ้ะ ครึ่งโล 85 จ้ะ
ครึ่งโล 85 อ๋อ มะขามแบบอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่แบบมันจะสุกก็ไม่สุกอย่างนี้เหรอ
จ้ะ บักขามหมู
บักขามหมู อ๋อ กิโลละ ครึ่งโลเหรอ 85
แม่นค่ะ
โอ้ กิโล 200 กว่า
บ่จ้ะ โล 170 จ้ะ
อุ้ย
แม่เอาจักโลคะ
นี่มันเป็นแบบนี้บ่ นี่ FC มันเป็นแบบนี้นี่ ใครจะกิน ผู้ใดจะกินบอกเด้อนี่ อ๋อ
ของยิ่งใหญ่เลยจ้ะ มาใหม่ๆ เลย รอบแรกของปีเลยค่ะ
มันจะสุก มันยังไม่สุก มันเหิมๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพญานาคก่อน มีแต่เพลงเถอะเนาะ หวานมาก นี่ถึงพญานาคแล้ว แต่เพลงดังเด้อ ปิดเสียงก่อนนะ เพลง นี่พญานาค ยายเขามาถ่ายกับเสือพาไปแล้วนะ เวลาเขามีงานอะไรนะ บั้งไฟพญานาคริมโขง อันนี้มันสะท้อนแสงเนาะ ยายเคยมาถ่ายให้ FC ดูแล้วครั้งหนึ่ง มากับเสือพาไปอ่ะ เพราะว่าเขาจะมีอะไรนะ มีจุดบั้งไฟพญานาคที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำ นู่นพญานาค ที่ยายเมื่อวานยายถ่ายให้ดูน่ะ เห็นไหมพญานาค
เออ ดูแล้ว ดูแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ก็จะมีถ้ำพญานาคด้วยนะคะ FC เนาะ เพลงก็หลายๆ มันเป็นตลาดนัด ไม่รู้เขาเก็บกี่โมง เขาก็จะมีทุกวันเสาร์ เห็นเขาบอกอย่างนี้นะคะ FC นู่นพญานาคมันบังเนาะ ยายเคยมาถ่าย แต่ถ้าอยากให้มันสวยต้องเวลาเขาเก็บของแล้วนะคะ มันจะสวย แม่ราตรีเดินไปทางนู้น ยายก็เดินมาทางนี้ พาย่างเบิ่งพญานาคด้วยจ้ะ แต่ว่ามีเพลงปุ๊บยายจะปิดเสียงนะ ครับ เพลงดังจังเลย FC จ๋า หนึ่งพญานาค เคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นกับเสือพาไปกับยายเลยแหละมาถ่าย เพลง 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 เขาสานเอานะ สานไม้ไผ่เป็นรูปพญานาค เอาไม้ไผ่ถักเอา เข้าไปก็จะมีถ้ำลอดนะคะ นี่ถ้ำพญานาค นี่เข้าไปในนี้นะคะ ลอดถ้ำพญานาค เห็นเขาบอกเข้าไปในนี้ เนี่ยพญานาคอยู่ข้างบนก็เข้าไปในถ้ำ เห็นเขาบอกมา เขาบอกยายมาเมื่อกี้ให้มาลอดถ้ำพญานาค เนี่ยเข้าไปข้างในนี้ แล้วก็เข้าไปในนี้ ลอดถ้ำพญานาคเพิ่นว่า สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ยายพามาดูพญานาค อยู่โพนพิสัยนะคะ ริมโขงนะคะ FC นะคะ ริมโขงเด้อนี่ อยู่ริมโขงนะคะ สาธุ มันชัดไหมคะ ชัดกด 1 ให้ยายหน่อย ถ้ามันไม่ชัดกด 2 ชัดกด 1 เด้อพี่น้อง ชัดกด 1 ให้ยายหน่อย
ดีๆ สองข้างด้วย
อ๋อ ไม่ชัดเหรอคะ
มานี่ มานี่
อ๋อ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ขนาด ถ้างั้นเดี๋ยวยายจะถ่ายคลิปเอาเด้อ ถ้างั้นอ่ะ เพราะถ้ามันไม่ชัดเดี๋ยวยายถ่ายคลิปเอาเนาะ เพราะว่า FC บอกว่ามันไม่ชัด เดี๋ยวยายจะถ่ายคลิปเอา ถ้างั้นยายลงไลฟ์นะ ยายลงไลฟ์ก่อนนะคะ